ตามที่หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ได้จัดส่งทีมทหารทรหดของหน่วยเข้ารับทำการทดสอบกับกองทัพบก และประสบความสำเร็จจากการทดสอบที่ผ่านมานั้น เป็นการพิสูจน์ตนเอง ของกำลังพลภายในหน่วยที่เข้ารับการทดสอบ ในเรื่องของความรู้ความสามารถ ความพร้อมทั้งทางร่างกาย และจิตใจ อีกทั้ง ยังเป็นการทดสอบขีดความสามารถของหน่วยว่ามีมาตรฐานเพียงใด แต่ประการที่สำคัญก็คือการได้นำเอาความรู้ แนวทางในการปฏิบัติต่างๆ และประสบการณ์ที่รับจากการทดสอบในครั้งนี้ ไปประยุกต์ใช้ ในการพัฒนาขีดความสามารถของตนเอง ให้มีขีดความสามารถที่มากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถ นำไปใช้พัฒนาหน่วยและบุคลากรภายในหน่วย ให้มีขีดความสามารถและเป็นมาตรฐาน ทั้งนี้ เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ในเรื่องของการถวายรักษา ถวายความปลอดภัย ถวายพระเกียรติ และถวายงานตามพระราชประสงค์ สนองพระเดชพระคุณให้เป็นที่ไว้วางพระราชฤทัย ในฐานะที่หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ อันเป็นหน่วยในพระองค์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และในฐานะ ข้าราชบริพารที่ยึดมั่นในทัศนคติที่ดีมีความซื่อสัตย์ และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ประเทศชาติ และประชาชน สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณกองทัพบก ที่ได้เปิดโอกาสให้หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ได้มีโอกาสเข้าร่วมในการทดสอบหน่วยทหารทรหดในครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มเติมความรู้ความสามารถและประสบการณ์ต่างๆซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและมีคุณค่ายิ่งต่อหน่วยและกำลังพล มาในโอกาสนี้ด้วยขอบคุณครับ